เฮ้ย ไปนู่นกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย มันดมกล้อง มันดมเลนส์กล้องเลย
ระวังตกค่ะ
มีใครบ้างอะไม่ชอบอะความน่ารักขนาดเนี้ย
ระวังตกระวังตก
สวัสดีครับทุกๆคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็วันนี้นะฮะเป็นวันเกิดผมเองนะฮะ สิบสี่ มีนา ก็ไหนๆก็นะฮะเป็นวันเกิดผมทั้งทีผมก็เลยมานะฮะทำบุญวันเกิดหน่อยนะฮะแล้วก็ วันนี้นะผมใครที่เป็นทาสแมวหรือว่ารักแมวมากๆนะผม เตรียมตัวเตรียมตัวเลยครับเพราะว่ามันมันมีแมวจรหรือว่าแมวพิการให้เราไปดูแลด้วยนะผมโอเคไปไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนนะ
บิ๊กซีแจ้งวัฒนะ
ใช่นะผมก็คือวันนี้เป็นวันเกิดผมเอง ผมก็เลยก็จะนะมาซื้อของไปทำบุญหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะซื้ออะไรนะ โอเค เดินเดินเข้ามาแล้ว เนี่ย
เอารถเข็นกันนะ
อ่ะโอเคไป โอเคไปดูซิซื้ออะไรดีวันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เอออย่างเงี้ย ฮะฟังหน่อยนะ
ไปฝั่งนี้
อ่ะ ถึงซุ้มอาหารหมาแมวแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ นี่ก็คือซุ้มอาหาร
โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ซุ้มอาหารเอ่อสุนัขแล้วก็ลูกแมวแล้วนะผมก็ผมกำลังดูอยู่ว่ามัน ยังไงมันมีอันไหนมั่งอะที่ผมควรซื้อเพราะว่าผมมีงบอยู่ประมาณห้าร้อย นะว่าจะซื้อไปบริจาคนะโอเคก็เดี๋ยวดูกันก่อน อ่ะ เอาปลาทูแล้วกัน
มาไม่เอาของแมวอย่างเดียว เป็นทาสแมว เป็นคลิปแมวอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> เอาแมวอย่างเดียวดิ เนี่ย
อืม
เอายากันยุงไปด้วยเผื่อนะ เผื่อ ตอนกลางคืนแวะแมวจะได้ไม่เป็นอะไรนะดิ มาเอาแซลมอน เดี๋ยว ใช่ป่ะ โกเม่ซีฟู้ด เออใช่ ก็คือรวมหมดแหละ ไป อีกถุงหนึ่งมา จัดไป
อ่าไป
โอเคไป
ไป
ของน่าจะครบแล้วนะตอนเนี้ย
ก็ซื้อแต่อาหารนี่แหละ
ใช่ป่ะ
เอาไปให้เขา ยังไม่ได้ดูเลย
ถุงขยะ ถุงขยะอยู่แถวไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน
ใครอ่ะ
ใช่ป่ะ
โอ้ยนี่สกอตไบรท์ว่ะ
ไม่ ไอ้นี่มันสกอตไฟ ชื่อ ไม่ ชื่อมันเขียนอยู่แล้วอ่ะ
เห็นดำๆเหมือนกันไง
อ๋อ เฮ้ยเนี่ย ถุงขยะแชมเปี้ยนเหรอ
แชมเปี้ยนไหม
เท่าไหร่
สองแถมหนึ่ง
สองแถมหนึ่ง เจ็ดสิบเก้าบาท อันเนี้ยสองแถมหนึ่ง ก็ได้อยู่นะ เออเนี่ย ไป หยิบเลยสามอัน ไป
อันนี้คือไซส์อะ
ห้าร้อยสี่ โอเคนะผมก็จ่ายจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะผมนี่คือของทั้งหมดนะที่เราจะเอาไปบริจาคนะผมก็ นะ ค่าของนี้ก็กำลังดีเลยนะเกือบพันนะก็กำลังดีเลยแหละนะโอเคก็เดี๋ยวเราเอาของนี้ไปใส่ในรถนะแล้วก็เราจะไปที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการเลยนะผมโอเค
Can you tell me what is going on inside your mind? 'Cause you're so hard to read, it's like you're tangled in the lies. You tell me one thing, do another. Tell me where you stand. Tell me what is going on tonight inside your mind. 'Cause this isn't the way that we planned it. We never allowed for a broken heart. This isn't the way that we dreamt of living, drifting further apart. What happened to happy ever after? What happened to living life forever young? Seems like we're living in a nightmare. Is this just, is this just the start? Is this just the start? Is this just the start? Is this just the start?
โอเค ถึงแล้วนะ อ่า เปิดเอาของก่อน
ถือกันคนละถุงพอ
มาเลย
ถือกันถุงนึงอ่ะ
อ่ะ ถือนี่อาหารแมวมาอันหนึ่งเลย
มีหมดยังลูก
หมดแล้วหมดแล้ว มา
อ่ะจะให้แม่ถือป่ะหนูจะได้ถ่าย
ไม่ไม่เป็นไรผมถือเอง
หมดยังพี่อา
เรามาถึงแล้วนะครับผม ไป โอเคครับผมก็เนี่ยแบกขนมแมว เอ้ย อาหารแมวนี่ อาหารแมวมาแล้วนะ นี่เลย ไป
ไหวไหมน้อง
โอเค
กำลังเข้ามา
อ่ะ วัดก่อน โอ้ ดูคึกคักกว่าเดิมนะเนี่ยวันนี้ นี่ อ๋อ นี่ครับผม อ่ะ
ไปเลย
ฮะ เฮ้ย ดูตัวนี้ เอาละครับ ทาสแมวทั้งหลายนะฮะ นี่ครับผม ว่าไง ไอตัวน้อย โอเค ว่าไง ไอ้หนูเอ้ย มันถูนู่นถูนี่ ดื้อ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 
ไปแล้ว
อืม สวัสดีฮะ โอ้โห ดูดิ เยอะแยะเลยครับเนี่ย ดูดิ นี่เลย สวัสดีฮะ เยอะแยะเลยเนี่ยแถวเนี้ย ไหนดูนี่
ตัวนี้สวยมาก จิ๋วเจ้าจิ๋ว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 
มัน มัน มันไม่ใช่เชิงสัตว์พิการน่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
แมวป่วย
แมวจรน่ะ พวก stray cat อะไรเงี้ย ไอ้มาอีกตัวหนึ่ง เอา เขาลุมอ้อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน
จ๋าอะไรแล้วเนี่ย
นี่ก็นอน เออไป
อุ้ยน้องสวยน้องก็จะมี น้ำตา
ไอ้โห หาง หางแมวตีกับโกโปร นี่ ไอ้หนู
สวัสดีฮะ
อืม อ่ะ ลูบๆตัวหน่อย ไอ้ โอ้ โดดเก่งจังนะไอ้หนู
ใกล้ๆแมวเออ
เนี่ยดูนี่สิ อ่ะ
มองแมวไม่ต้องมองไม่ต้องมองกล้องเออ
ดูมันนี่ น่ารักทุกตัวเลย เอ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรข้างหลังอ่ะ อ๋อใช่ ไอตัวที่อ้อนเราตะเกียเนี่ย น้องดำ ตัวเนี้ย ตัวข้างหลังเนี่ย เอา เนี่ย อยู่นี่แล้ว สวัสดีคนดูหน่อย เนี่ยเดี๋ยวดิ
ฟิน
รูปๆ ผมบอกเลยว่าใครที่รักสัตว์นะ บอมแนะนำเลย มา มา มาที่นี่เลยครับผม มันสนุกมากนะ แค่เล่นกับแมวอะผมพูดตรงนะ ไอ้ <laughs> ดูมันอ้อนดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มันมานั่งตัก
อ่ะ อ่ะ งั้นวางกระเป๋าก่อนนะ ไม่ใช่กลิ่นแมวดิ เนี่ย แมวอ้อนไม่หยุดเลยนะฮะ ตัวนี้ นะ <laughs> ไหนดูสองตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารักนะ
สไปเดอร์เหมียว
เฮ้ย เดี๋ยว
สไปเดอร์เหมียวจะเอาอาหารระวังเหยียบ
มันจะเอาอาหาร
ดูดิ
ไม่มีค่ะเขาไม่ให้กินค่ะ ดูตามันดิ
เฮ้ย ดูดิ มันมองกล้องแบบสุดยอดเลย
โน่นดูแม่ลอยน้องลอยอ่ะหน้าหนู ถ่ายรูปดูไม่ได้ลอยดู
ว่าไงจ๊ะ พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแมวไร้บ้านนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแมวจร ไอตัวนี้อีกแล้ว โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่ มันมันไล่น้องนั้น ว่าไงจ๊ะหนู นอน นอนคนเดียวเหงาไหมเนี่ย
ไอ้ตัวนั้นมันเมากัญชาป่ะน่ะมันกินอยู่นะ
นอนคนเดียวเหงาปะเนี่ยไอ้หนู อืม เอาตัวนี้มาแล้ว มันมาทำอะไร มันมาอ้อนเอาอีกแล้ว ให้รู้เลยว่าแมวที่เนี่ยขี้อ้อนมากเลยอะ แต่ละตัวเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอา แมวสีดำเยอะมาก สังเกตไปเนี่ย
ตัวนั้นฟินตลอดเวลา
และไอตัวที่ที่ที่ชอบอ้อนเราอะ เฮ้ย มัน ว่าไง อืม
เวลาตัวนี้มา
ตัวนี้มันอ้อนจังเลยอะ อ่ะ นอนเนี่ย นอนเนี่ย ช่างมัน
กับตูด
อืม ว่าไงจ้านางหนู ใช่ เห็นตัวหนึ่งอะตาบอดข้างหนึ่งอะ
เนี่ยเนี่ยตา
อืม เฮ้ย เล่นกันเหรอ เดี๋ยวดิ
เล่นกัน
สองตัวนู้น
เอ๊ะมานี่ใครควรเรามานี่เอาเรื่องออกมาออกมาต่อยกันนี่นะมาออกมา
Can you tell me what is going on inside your mind? 'Cause you're so hard to read, it's like you're tangled in the lies. You tell me one thing, do another. Tell me where you stand. Tell me what is going on tonight inside your mind.
กันเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นแมวจรมากกว่า แล้วไอ้ตัวนี้เพิ่งมาอ่อน ตัวอะไรเนี่ย เอ้า มันกิ้งแล้วมันนอนใส่เลยดูดิ มองหน้าหน่อยครับ มองหน้าหน่อยค่ะ ครับ เอ้า อ้อนอีก ไอ้นี่ก็อ้อนอีก ผมรู้เลยแมวที่นี่ขี้อ้อนมาก
Is this just the start?
แมวขี้เล่นอีกตัวหนึ่งแล้ว เนี่ย เนี่ย
เอามือเห็นคนเอาอาหารมาดูดูสิ
อ้าวไปนะไปนู่นเลย แมว ให้สไปเดอร์เหมียวอีกแล้วนะ ตัวนี้เหงามาทำอะไรคนเดียวล่ะไอ้หนูไป เดี๋ยว
ตาโตไปแล้ว
ลุกขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยตัวนี้เหมือนจะน่ารัก ก็จะได้รู้ไงว่าว่าคิดถึงแมว
เอาเดินมาอ้อนอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้ย หางมันมาตีมือเนี่ยเฮ้ย
อ๋อตัวนี้สวยๆเนาะ
ตอนเนี้ยกินเยอะกว่าเพื่อนไง
ไหนครับพ่อ
นี่แมวขี้อ้อนเยอะแยะเลยเนี่ย มันขี้อ้อนทุกตัวผมว่านะ
เร็วเลย The Wagging the tail โอ้
หืม
อันนี้แมวพันธุ์ดูหน้าดิ
เหรอไหนดูดิ เฮ้ยดูดิ ดูหน้ามันดิแล้วไอ้นี่วิ่งเดินเข้ามาอ้อนอีกแล้วไอ้ดะโอ๊ยเจ็บ
สวยจังดุปะเนี่ย
ทำไมชอบอ้อนจังเลยชอบอ้อนจังเลยน้องหนู
มัมจับมัมจับเออเกาให้มัมเกาให้ ระวังนะโนกขาระวัง
ทำไมชอบอ้อนจังเลยเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ย <laughs> รู้เลยว่าเหงา <laughs>
ตัวนี้ที่ที่แม่เนี่ยติดตัวนี้ ว่าไงอยู่อยู่กับเขาได้แล้วหน้าไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยฮะ
อุ๊ย อุ๊ย เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไปนู่นกันหมดแล้วเนี่ย ค่อยๆเดินไป ไปไหนกันจ้าน้องหนู โอ้โหเพียบเพียบเลย เนี่ยมาแล้ว โอ้โห โอ้ย เอ้ยดูมันอ่อน เอาหัวมาถูเท้าเลยอ่ะมานี่มานี่มา นี่นี่มานี่มา
น้องระวังนะระวังหันหลัง เหยียบไหมกลัวเหยียบ
นี่แหละ
เหมือนลีเลย
ทาสแมวทุกคนดูไว้นะฮะ ที่นี่เยอะมาก ที่นี่มีเยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เธอไปเหยียบเหรอ
ให้มันเข้ามามันมองไม่
นี่ก็เยอะ
ดูดูมันดูมัน ไม่ให้เขากินตัวนี้ดุมันกดไม่เขากิน
หวงเหรอหนู
ไม่มันแล้วมันยาวด้วย
โอ้โห
ดูดู
ดูใต้ผมดิ
ดูดูดูมันไปกัดเขาเอามือออก
เออ อย่าดุดิหนู อย่าดุ อย่าดุ
เอามือออกอยู่มันเกเร
ให้หนู
ถึงบอกเห็นไหมสัญชาตญาณเนาะมันก็พอดุ
ยิ้มหน่อย เฮ้ย ดูดิ
ยิ้มมียิ้มด้วยเหรอมียิ้มด้วยเหรอ
น่ารักมากเลย เอา
ไอ้มันจะมันจำปากเลยนี่อืมที่ทำไมพุงมัน too big I think it's pregnant.
อืม อืม ลูบหัวหน่อย โอเคครับผม เอ้ย โอเคครับผม ผมจะออกแล้วนะ พอดีว่ามันเล่นก็สนุกอะ แต่ว่าเราก็ต้องปล่อยนะ โอเค
อ๋อเมื่อกี้ไบร์ทไอ้นี่มาเหรอไบร์ทวิชยทันอะไรที่เขาคิดคิดกันอะ
เนี่ย ไม่ใช่ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะผม เล่นกับแมวเสร็จอะไรเงี้ย ต้องไปล้างมือด้วยนะ มันจะมีซิงค์อยู่ฮะ ตรงนี้ อ่าไปล้างเลย และที่สำคัญนะ มันมีป้ายบอกว่าเยี่ยมโซนสัตว์พิการด้วยก็คือ เนี่ย
อ๋อฉันก็ว่าเสียงหมามันมาจากไหน
จะจะ จะไม่ใช่แมวนะ ส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นน้องหมานะ ไปนะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องคืนด้วยนะ แล้วก็ใส่รองเท้าเราคืนนะผมก็โอเคนะผมก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ vlog ครั้งนี้นะผมก็บอกเลยว่าเป็น vlog ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยอะเพราะว่าเราไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยแต่เรามาเล่นกับแมวนะนะ bye bye น้องหนู เดี๋ยวเจอกันใหม่นะโอเคก็ใครอยากมาใครอยากมาเล่นกับน้องแมวที่นี่นะผมก็มาได้เลยนะผมที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะผมที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองนะไม่ไกลมากนะ ก็ bye bye น้องหนูนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย